ตามความเชื่อของคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะครับก็มีความเชื่อว่าถ้าใครเนี่ยที่บูชาพญานาคหรือว่านับถือองค์พญานาคนะครับคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จรวมถึงนะครับก็จะได้รับโชคลาภอีกด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพามามูกันนะใครที่เป็นสายพญานาคเนี่ยห้ามพลาดเลยซึ่งตรงจุดนี้นะครับที่อยู่ตรงด้านหลังของผมนะครับก็เป็นทางเข้าของวังบาดาลหรือว่าวังพญานาคนั่นเองเขาบอกว่าภายในเนี่ยก็มีประติมากรรมต่างๆที่สวยงามมากๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ วัดมณีวงศ์นี้นะครับก็เป็นวัดที่เก่าแก่มีอายุนับร้อยปีเลยครับแล้วก็ยังขึ้นชื่อเรื่องของสถาปัตยกรรมสุดอลังการมากเลยครับและยังมีสิ่งปลูกสร้างอย่างเช่นโบสถ์วิหารรวมถึงพระพุทธรูปนะครับที่กระจายอยู่ทั่วบริเวณเลยครับและจุดที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือที่นี่เลยครับวังรัตนมณีมหานครบาดาลนคราชหรือที่เรียกสั้นๆนะครับว่าวังพญานาคราชนั่นเองครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าทางเข้าวังพญานาคนะครับซึ่งด้านหลังนี้นะครับที่เห็นอยู่ครับก็จะเป็นบ่วงนคบาทครับซึ่งก็มีความเชื่อว่าบ่วงนคบาทเนี่ยเขาจะมีความหมายว่ามีกินมีใช้ไม่สิ้นสุดเลยครับถ้าหากว่าใครเนี่ยที่มาเที่ยวที่วัดแห่งนี้นะครับก็สามารถที่จะมาอธิษฐานตามบ่วงนี้ได้เลยทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็บอกว่าบ่วงนี้เนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่บ่วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับก็จะมีทั้งหมดเจ็ดส่วนทางออกก็จะมีอีกเจ็ดนะครับอย่าลืมมาบูชากันนะครับสายมูห้ามพลาดเลย เมื่อเดินเข้ามาสู่ภายในวังพญานาคแล้วครับเราก็จะพบกับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาลพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอร่ามเลยครับประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าพญานาคก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับ และทางวัดนี้นะครับก็ยังมีข้อห้ามสำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาทำบุญครับก็ห้ามไปขีดข่วนจับหรือว่าไปหยิบวัตถุต่างๆที่อยู่ภายในวังพญานาคแห่งนี้นะครับเนื่องจากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เนี่ยได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกหรือพิธีเทวาภิเษกมาเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเดินลอดช่องประตูใช้บาดาลมาแล้วนะครับก็ให้สังเกตเลยนะครับว่าทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาของประตูเนี่ยจะมีช่องเล็กๆครับซึ่งบางท่านอาจจะไม่รู้อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ด้วยนะครับเพราะว่าสองช่องนี้นะเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูช่องแรกก่อนก็คือช่องทางด้านซ้ายมือ อ่าตรงนี้นะครับก็จะมี พญางูดำนะครับซึ่งท่านเนี่ยก็จะบันดาลเรื่องของสุขภาพครับถ้าเกิดว่าใครมีการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ให้มาขอกับองค์ท่านนะครับท่านก็จะช่วยดลบันดาลให้ จากหนักให้เป็นเบาถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยมีความเชื่อความศรัทธาเรื่องนี้นะครับก็ลองมาขอองค์พญางูดำกันดูนะครับ และด้านหลังขององค์พระประธานนะครับก็เป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นทองเพชรพลอยและมุกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าอลังการแล้วก็ตระการตามากๆครับ และตอนนี้นะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็กำลังส่งเสริมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ทั้ง สิบเอ็ด ด้านอยู่ครับซึ่งการท่องเที่ยวก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ทางรัฐบาลกำลังส่งเสริมอยู่ครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านครับมาท่องเที่ยวรวมถึงมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับก็คือที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกอยากให้ลองมาสัมผัสความงดงามแล้วก็ความอลังการของที่นี่กันครับ